สวัสดีครับ ช่องโรงเล่าวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับบูเช็คเทียน หรือว่าวูเจ๋อเทียนครับ ซึ่งบูเช็คเทียนหรือว่าวูเจ๋อเทียนนั้นนะครับ เป็นจักรพรรดิหญิงองค์แรกและองค์เดียวในประวัติศาสตร์อันยาวนานของจีนครับ เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่อยู่ในช่วงประมาณคริสตศักราช 624 ถึง 705 ในช่วงของราชวงศ์ถังครับ มีการสันนิษฐานกันว่าเจ๊แกเนี่ยมีชื่อเดิมว่าอู่เจ้าครับ แต่ถ้าจะพูดถึงประวัติความเป็นมาของอู่เจ๋อเทียนก่อนที่เขาจะขึ้นมาเป็นจักรพรรดิหญิงที่ยิ่งใหญ่นั้น ต้องขออนุญาตเล่าย้อนไปถึงครอบครัวของเจ๊แกก่อนครับ ซึ่งพ่อของนางนะครับมีชื่อว่าอู่ซื่อฮวา หรือบางตำราก็จะเรียกว่าอู่ซื่อเย่เป็นชาวเมืองสุยเหวินในแคว้นปิงโจวครับ ที่ในปัจจุบันก็คือเมืองสุยเหวินในมณฑลซางชี พ่อของนางเป็นพ่อค้าไม้ที่ร่ำรวยและมีฐานะพอสมควรครับ และยังมีความสัมพันธ์ที่ดี สนิทสนมกับหลี่หยวนหรือว่าจักรพรรดิถังเกาจูแห่งราชวงศ์ถัง เพราะเป็นวีรบุรุษที่ร่วมต่อสู้และก่อตั้งราชวงศ์ถังมาด้วยกัน แถมพ่อของนางยังเป็นคนที่คอยดูแลสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ให้กับราชวงศ์ถังด้วยครับทำให้ในเวลาต่อมา พ่อของนางนั้นถูกแต่งตั้งขึ้นมาเป็นเสนาบดีอาวุโส หรือที่เรียกกันว่าเจ้ากรมแรงงานครับ แต่ด้วยความที่เป็นพ่อค้าในสมัยนั้น ก็มักจะโดนดูถูกยังโดนข้อครหาต่างๆ นานา พ่อของวูเจ๋อเทียนครับ จึงได้มาแต่งงานใหม่กับแม่ของนาง ที่เป็นท่านหญิงจากตระกูลหยางที่สืบเชื้อสายมาจากจักรพรรดิสุยหยางตี้แห่งราชวงศ์สุย ที่เป็นราชวงศ์ก่อนหน้าราชวงศ์ถังครับ เพื่อให้ฐานะของตัวเองนั้นดูสูงขึ้น และต่อมาก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาวที่ชื่อว่าอู่เจ๋อเทียนครับ แต่ข้อมูลเรื่องบ้านเกิดของเธอนั้นยังไม่ชัดเจนครับ เพราะบางตำราก็บอกว่าเธอเกิดเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์คริสตศักราช 624 ที่หยางโจว แต่บางข้อมูลนะครับ ก็บอกว่าเธอนั้นเกิดที่ซังชีในมณฑลเสฉวน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ด้วยความที่ที่บ้านมีฐานะพอสมควรทำให้อู่เจ๋อเทียนนั้น มีโอกาสได้ร่ำเรียนบ้างในตอนเด็ก ที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผู้หญิงในสมัยนั้นครับ ในตอนเด็กอู่เจ๋อเทียนนั้นชอบแต่งตัวเป็นผู้ชายครับ จนว่ากันว่าเคยมีหมอดูคนหนึ่งมาเจอนาง และทักว่าเสียดายที่เจ๊แกเนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย ถ้าหากเป็นเด็กผู้หญิงนั้นจะมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต และปกครองแผ่นดิน ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเพียงเรื่องเล่า เพราะยังไม่มีข้อมูลยืนยันครับ เวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆครับ จนวันหนึ่งพ่อของวูเจ๋อเทียนก็ได้เสียชีวิตลง เมื่อพ่อเสียชีวิตด้วยความที่เป็นลูกสาว วูเจ๋อเทียนจึงมักจะถูกพี่ชายต่างแม่คอยกลั่นแกล้งตลอด บวกกับปัญหาเรื่องการแบ่งทรัพย์สมบัติต่างๆ นานาทำให้วูเจ๋อเทียนในวัย 14 ปี ตัดสินใจที่จะถวายตัวเข้าไปเป็นสนมในพระราชวัง ซึ่งตรงนี้แม่ของนางไม่เห็นด้วยครับ เพราะกลัวว่าลูกจะไปลำบากไปเจอเรื่องไม่ดี แต่วูเจ๋อเทียนก็ไม่ล้มเลิกความคิดครับ บอกกับแม่ว่ารู้ได้ยังไงว่าจะไปเจอเรื่องไม่ดี นี่อาจจะเป็นดวงดีสำหรับนางก็ได้ วูเจ๋อเทียนจึงได้เข้าวังไปครับ พอเข้าวังไปครับ นางก็ได้ไปเป็นสนมลำดับท้ายๆที่เรียกกันว่าตำแหน่งชายเหลืองของจักรพรรดิถังไท่จง ได้รับชื่อพระราชทานจากจักรพรรดิถังไท่จงว่าอูเหมยเหนียง แต่ในปีคริสตศักราช 649 ในขณะที่อู่เจ๋อเทียนอายุ 27 ปี จักรพรรดิถังไท่จงก็ได้เสด็จสวรรคต และด้วยความที่อู่เจ๋อเทียนนั้นไม่ได้มีรัชทายาทกับฮ่องเต้ทำให้ตามกฎในสมัยนั้นอู่เจ๋อเทียนจะต้องถูกส่งไปบวชชีอยู่ที่วัดตลอดชีวิตครับ และแม่นางแกเองก็ได้ไปบวชอยู่ที่วัดกันเย่และหลังจากที่จักรพรรดิถังไท่จงเสด็จสวรรคตรัชทายาทที่ได้ขึ้นมาครองราชย์ต่อก็คือหลี่จื้อหรือว่าจักรพรรดิถังเกาจงที่เป็นลูกชายคนที่3ของจักรพรรดิถังไท่จงครับ ตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยกันว่าทำไมลูกคนที่3ถึงได้ขึ้นมาเป็นรัชทายาทนั่นเป็นเพราะว่าลูกคนโตนั้นวางแผนที่จะปฏิวัติและจะยึดอำนาจจากพ่อทั้งที่ตัวเองนั้นก็เป็นรัชทายาทอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมครับส่วนคนรองนั้นก็วางแผนที่จะแย่งตำแหน่งรัชทายาทจากพี่ทำให้ทั้งสองคนนี้โดนปลดจากตำแหน่งไปจึงทำให้จักรพรรดิถังเกาจงได้ขึ้นมาเป็นฮ่องเต้แทนครับทางด้านอู่เจ๋อเทียนนั้นก็บวชอยู่ที่วัดการเย่ได้เพียง2ปีเท่านั้นเองครับเพราะว่าจักรพรรดิถังเกาจงเคยมีสัมพันธ์ทางใจกับแม่เลี้ยงของเขาอย่างอู่เจ๋อเทียนอยู่แล้วตั้งแต่สมัยที่จักรพรรดิถังไท่จงยังมีชีวิตอยู่เพราะสองคนนี้มีอายุห่างกันแค่ 4-5 ปีเท่านั้นเองครับบวกกับว่าตอนนั้นจักรพรรดิถังเกาจงเป็นลูกคนที่3แถมป่วยบ่อยจึงไม่คิดว่าจะได้ขึ้นมาเป็นรัชทายาทจึงไม่ค่อยสนใจในเรื่องการเมืองเท่าไหร่แต่กลับไปสนใจในตัวแม่เลี้ยงแทนครับและในตอนที่อู่เจ๋อเทียนบวชอยู่นั้นทั้งสองคนก็ได้มีการติดต่อกันโดยการเขียนจดหมายส่งหากันจนวันหนึ่งครับจักรพรรดิถังเกาจงก็ได้ไปเจออู่เจ๋อเทียนอยู่ที่วัดการเย่พอเจอหน้ากันทีนี้ซินดราม่าก็เกิดขึ้นแล้วครับด้วยความคิดถึงทั้งสองคนพอเจอหน้ากันก็ร้องห่มร้องไห้กันใหญ่และในการเจอหน้ากันครั้งนี้ก็ทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยมีให้กันนั้นหวนคืนกลับมาอีกครั้งซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ไปถึงหูมเหสีหรือว่าฮองเฮาครับแต่ด้วยความที่ตอนนั้นจักรพรรดิถังเกาจงไปหลงเสน่ห์สนมเอกที่ฮองเฮาเกลียดอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าสนมเซียว หลงจนหัวปักหัวปั๊มเลยล่ะครับเพราะสนมเซียวนั้นมีรัชทายาทกับจักรพรรดิด้วยแต่ฮองเฮานั้นไม่มีครับฮองเฮาจึงอยากที่จะกำจัดสนมคนนี้จึงคิดว่าการที่จะให้อู่เจ๋อเทียนกลับเข้ามาเป็นสนมของจักรพรรดิถังเกาจงเพื่อเป็นตัวช่วยในการกำจัดสนมเอกคนนี้น่าจะดีกว่าและคิดว่าถึงแม้อู่เจ๋อเทียนจะกลับเข้ามาก็คงเป็นได้แค่สนมลำดับท้ายๆคงไม่มีปัญหาอะไร แต่หารู้ไหมครับว่าสุดท้ายแม่นางอู่เจ๋อเทียนเองนี่แหละครับที่จะเข้ามาแล้วทำให้ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไปครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับจักรพรรดิถังเกาจงก็ให้แม่ชีอู่เจ๋อเทียนนั้นสึกออกมาและให้มาเป็นสนมในตำแหน่งชายเริงเหมือนเดิมครับทีนี้แม่นางอู่เจ๋อเทียนที่ได้กลับเข้ามาในวังก็ค่อยๆสร้างสัมพันธ์กับทุกคนทำให้ทุกคนในวังต่างก็เริ่มรักและเอ็นดูนาง บวกกับว่าเจ๊แกเนี่ยนะครับไปมีทายาทกับจักรพรรดิถังเกาจงทำให้สุดท้ายอู่เจ๋อเทียนก็เริ่มกลายเป็นคนโปรดของฮ่องเต้และต่อมาก็ถูกแต่งตั้งให้ขึ้นมาเป็นสนมรองหรือที่เรียกกันว่าเจ้าหยีครับพอได้เป็นเจ้าหยีอู่เจ๋อเทียนก็ค่อยๆสร้างสัมพันธ์สร้างเครือข่ายกับคนในวังจนเริ่มมีอำนาจขึ้นมาซึ่งในวังตอนนั้นก็เริ่มเกิดความวุ่นวายครับเพราะสนมทั้งหลายของจักรพรรดิถังเกาจงนั้นก็แตกคอชิงตำแหน่งกันโดยเฉพาะการชิงอำนาจกันระหว่างฮองเฮากับอู่เจ๋อเทียนที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับเพราะการขึ้นมาเป็นคนโปรดของอู่เจ๋อเทียนนั้นตามที่คำโบราณเขาบอกเลยครับว่าศัตรูของศัตรูก็คือมิตรฮองเฮาจึงได้ร่วมมือกับสนมเซียวที่เกลียดกันก่อนหน้านั้นเพื่อกำจัดอู่เจ๋อเทียนหลังจากนั้นศึกระหว่างฮองเฮากับอู่เจ๋อเทียนก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะต้องบอกแบบนี้ครับว่าสนมอย่างอู่เจ๋อเทียนนั้นมีทายาทกับจักรพรรดิถังเกาจงหลายคนครับที่มีลูกชายถึง4คนด้วยกันแต่กลับกันทางด้านของฮองเฮานั้นไม่มีรัชทายาทแม้แต่คนเดียวถึงแม้จะมีลูกบุญธรรมที่ชื่อว่าหลี่จงที่ตามหลักแล้วเป็นผู้สืบทอดรัชทายาทได้แต่ฮองเฮานั้นก็ยังคงกังวลกับเรื่องนี้มากครับจึงมีการใช้เล่ห์กลอุบายต่างๆสาดเข้าใส่กันไปมาจนในปีคริสตศักราช 654 อู่เจ๋อเทียนก็ได้มีลูกกับฮ่องเต้อีกคนหนึ่งครับแต่รอบนี้เป็นลูกสาวแต่ลูกสาวของอู่เจ๋อเทียนก็ได้เสียชีวิตลงในวัยแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองครับซึ่งอู่เจ๋อเทียนนะครับก็ได้ใช้โอกาสนี้ที่ลูกสาวของตัวเองตายเนี่ยแหละครับในการใส่ร้ายโยนความผิดให้กับฮองเฮาว่าเป็นคนฆ่าลูกของนางจักรพรรดิถังเกาจงจึงคิดที่จะปลดฮองเฮาและรัชทายาทอย่างหลี่จงออกจากตำแหน่งไปซึ่งตรงนี้นะครับว่ากันว่าอู่เจ๋อเทียนนี่แหละครับที่เป็นคนฆ่าลูกสาวของแกเองและใช้ลูกเป็นเครื่องมือในการป้ายความผิดให้กับฮองเฮาแต่ด้วยความที่เรื่องนี้นะครับมีหลักฐานไม่ชัดเจนบวกกับว่าการคัดค้านของเหล่าขุนนางเก่าๆจึงทำให้ฮองเฮานั้นยังไม่ถูกปลดจากตำแหน่งไปซึ่งในระหว่างที่เรื่องนี้นั้นยังไม่ชัดเจนจักรพรรดิถังเกาจงก็พยายามหาเรื่องที่จะปลดฮองเฮาอยู่ตลอดและคิดที่จะตั้งอู่เจ๋อเทียนขึ้นมาเป็นฮองเฮาคนใหม่แต่ก็ถูกคัดค้านด้วยเหตุผลที่ว่าเคยเป็นเมียเก่าของพ่อไม่ถูกธรรมเนียมจึงมีการถกเถียงกันว่าจะตั้งอู่เจ๋อเทียนเป็นสนมเอกอีกชั้นหนึ่งในตำแหน่งเฉิงเฟยที่เป็นรองแค่ฮองเฮาคนเดียวซึ่งก็มีทั้งขุนนางที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยครับแต่สุดท้ายก็ถูกคัดค้านและถูกปัดตกไปถึงอย่างนั้นนะครับระหว่างที่ฮ่องเต้กำลังลังเลที่จะปลดฮองเฮาอยู่นั้นสุดท้ายเรื่องนี้ไปจบกันตรงที่ว่ามีขุนนางคนหนึ่งไปให้คำปรึกษากับฮ่องเต้ว่านี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวของท่านไม่จำเป็นต้องมาถามขุนนางชั้นผู้น้อยเลยอยากทำอะไรก็ทำได้เลยทำให้จักรพรรดิถังเกาจงตัดสินใจที่ปลดฮองเฮาไปเลยครับและต่อมาหลังจากที่ฮองเฮาโดนปลดไปในปีคริสตศักราช 655 อู่เจ๋อเทียนในวัย 33 ปี ก็ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเป็นฮองเฮาแทน พอได้ขึ้นมาเป็นฮองเฮาแล้ว อู่เจ๋อเทียนที่มีอำนาจอยู่ในมือแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะกำจัดศัตรูเสี้ยนหนามที่คอยขัดขวางเจ๊แกมาโดยตลอด โดยเฉพาะฮองเฮาองค์เก่ากับสนมเซียว ที่นางไปเป่าหูฮ่องเต้ จนฮองเฮาองค์เก่า สนมเซียวและครอบครัวถูกประหารจนหมดในเวลาต่อมา รวมทั้งขุนนางเก่าๆที่คอยขัดขวางนางด้วย ก็ไม่รอดเช่นกันครับ พอพวกขุนนางเก่าๆถูกกำจัดไป ขุนนางก็หายไปเยอะเลยล่ะครับ แล้วทีนี้ทำยังไงล่ะครับ เจ๊แกก็ใช้วิธีการสอบคัดเลือกขุนนางใหม่ๆเข้ามาแทน โดยการเปิดทางและเปิดโอกาสให้บัณฑิตเก่งๆจากที่ต่างๆเข้ามาสอบ แทนการสืบทอดจากวงศาคณาญาติ ที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันในชื่อการสอบจองหวนนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการสอบและถือว่าเป็นผลงานเด่นของนางเลยล่ะครับ และสาเหตุที่เจ๊แกทำอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าขุนนางที่สอบเข้ามานั้น น่าจะควบคุมได้ง่ายกว่าขุนนางเก่าๆที่อยู่ในวังที่ไม่ชอบนาง กลับมาที่อู่เจ๋อเทียนกันต่อครับ หลังจากนั้นอีก 5-6 ปีจักรพรรดิถังเกาจงก็เริ่มประชวรครับ ป่วยออดๆแอดๆปวดหัวอยู่ตลอดจนไม่สามารถที่จะออกว่าราชการได้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีข่าวอีกครับว่าอู่เจ๋อเทียนเป็นคนวางยาจนฮ่องเต้นั้นล้มป่วย ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะตัวจักรพรรดิถังเกาจงเองก็ป่วยบ่อยมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว พอฮ่องเต้ล้มป่วย อู่เจ๋อเทียนก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของฮ่องเต้ คอยทำงานแทน ออกว่าราชการแทน จนมีอำนาจดูแลราชสำนักขึ้นเรื่อยๆ บวกกับอาการของฮ่องเต้ที่ทรุดลงเรื่อยๆ ในด้านของรัชทายาทที่จะขึ้นมาครองราชย์แทนฮ่องเต้นั้น อู่เจ๋อเทียนมีลูกชายกับฮ่องเต้4คนครับ ซึ่งลูกชายคนโตนั้นก็ป่วยตั้งแต่เด็ก แล้วก็มาเสียชีวิตตั้งแต่อายุ 20 กว่า จึงต้องให้ลูกชายคนรองนั้นขึ้นมาเป็นราชทายาทแทน แต่ลูกคนรองนั้นก็ไม่ถูกกับแม่อีกครับ แถมมีข่าวลือว่าลูกชายคนรองนั้นซ่องสุมกำลังพลวางแผนที่จะปฏิวัติ แต่ความมาแตกซะก่อน จึงถูกปลดจากตำแหน่งราชทายาทและขับออกจากราชวังไปครับทำให้ก่อนที่จักรพรรดิถังเกาจงจะเสียชีวิตลง ก็มีรับสั่งในพินัยกรรมว่าให้หลี่เจ๋อลูกชายคนที่3นั้นขึ้นมาเป็นรัชทายาทแทน ส่วนในด้านของการบ้านการเมืองนั้น ก็แต่งตั้งให้อู่เจ๋อเทียนเป็นที่ปรึกษาและเป็นผู้สำเร็จราชการแทน จนในปีคริสตศักราช 683 จักรพรรดิถังเกาจงก็ได้สิ้นพระชนม์ลง หลี่เจ๋อลูกชายคนที่3ก็ได้ขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ในชื่อของถังจงจง และให้อู่เจ๋อเทียนคอยเป็นที่ปรึกษาและคอยช่วยว่าราชการอยู่เบื้องหลัง แต่พอถังจงจงขึ้นมาปกครองนั้น ก็ไม่ถูกใจแม่ใหญ่แกอีกครับ เพราะดันไปแต่งตั้งคนในครอบครัวของเมียขึ้นมาเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่กันเป็นว่าเล่น ใครค้านก็ไม่ฟัง บอกว่าตัวเองเป็นฮ่องเต้จะทำอะไรก็ได้ จึงทำให้อู่เจ๋อเทียน ตัดสินใจที่จะยึดบัลลังก์ลูกและปลดถังจงจงออกจากตำแหน่งฮ่องเต้ไป แล้วก็ตั้งลูกชายคนสุดท้องขึ้นมาเป็นฮ่องเต้แทน ที่ชื่อว่าถังรุ่ยจง พอลูกชายคนสุดท้องขึ้นมาเป็นฮ่องเต้นะครับ ทีนี้อู่เจ๋อเทียนก็ให้ลูกปกครองแค่ในนาม เป็นแค่ขุนเชิดเท่านั้นครับ เพราะในส่วนของการปกครองนั้น อู่เจ๋อเทียนจะเป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ซึ่งสุดท้ายอู่เจ๋อเทียนก็ยังขึ้นเป็นฮ่องเต้ไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะถึงแม้ประชาชนจะรู้ว่าใครนั้นเป็นคนที่คอยปกครองอยู่อย่างแท้จริง แต่สุดท้ายก็จะติดอยู่กับเรื่องของชาติกำเนิด ที่เจ๊แกไม่ได้เกิดมาในตระกูลหลี่ หรือแม้กระทั่งความเป็นผู้หญิงที่ไม่สามารถขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ได้ ซึ่งก็มักจะมีคนด่าเจ๊แกว่าไม่ใช่คนในตระกูลหลี่จะขึ้นมาปกครองแผ่นดินอย่างนี้ได้ยังไง เป็นผู้หญิงจะขึ้นมาเป็นใหญ่ได้ยังไงอะไรต่างๆนานาครับ ถึงขั้นมีคนนับแสนร่วมกันก่อกบฏเพื่อที่จะล้มล้างอู่เจ๋อเทียน แต่อู่เจ๋อเทียนก็แก้เผ็ดด้วยการจัดตั้งกองทัพปราบกบฏ โดยให้คนในตระกูลหลี่นี่แหละครับ เป็นผู้นำกองทัพจนสามารถปราบกบฏได้ราบคาบภายในเวลาแค่เดือนครึ่ง ซึ่งนั่นทำให้เหล่าขุนนางน้อยใหญ่ในพระราชวัง ต่างก็เริ่มเกรงกลัวนางและยอมต่อนางในที่สุด ไม่มีใครคิดที่จะกบฏอีก ซึ่งมาถึงตรงนี้อู่เจ๋อเทียนสามารถทำทุกอย่างตามเป้าหมายได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอำนาจบารมีหรือการยอมรับของเหล่าขุนนาง เหลือแค่ความที่เป็นผู้หญิงหรือว่าชาติกำเนิด ที่ทำให้นางยังไม่สามารถขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้ เจ๊แกก็เลยจัดงานขึ้นมางานหนึ่งครับ แล้วเชิญคนในตระกูลหลี่ทั้งหมด มารวมกันที่งานในเมืองหลวงภายในระยะเวลา1ปี ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น แน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีคนเอ๊ะกันบ้างแหละครับ ว่าจะเรียกไปทำอะไร เรียกไปฆ่าหรืออะไร โดยความที่คนในตระกูลหลี่ตื่นตูมกันไปแล้วครับ จึงทำให้เกิดกลุ่มกบฏของตระกูลหลี่ขึ้น ที่มีแนวคิดว่าต้องรีบกำจัดอู่เจ๋อเทียนให้หมดสิ้น ก่อนที่เจ๊เกนเนี่ยนะครับ จะฆ่าคนในตระกูลหลี่จนหมด ซึ่งตามความจริงแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าอู่เจ๋อเทียนจะเชิญคนในตระกูลหลี่ไปทำไม แต่กลุ่มกบฏนี้ก็ถูกปราบลงภายในเวลา10กว่าวันเท่านั้นเองครับ ซึ่งพอมันมีการก่อกบฏ ทีนี้ก็ทำให้อู่เจ๋อเทียนนั้นมีความชอบธรรมในการกำจัดตระกูลหลี่แล้วครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการฆ่าคนในตระกูลหลี่ บางส่วนก็ถูกกดดันให้ฆ่าตัวตาย ถูกเนรเทศบ้าง จนคนในตระกูลหลี่ถูกกำจัดจนเกลี้ยง เหลือแค่คนในตระกูลหลี่ที่เป็นเชื้อสายลูกหลานของนางเท่านั้น ทีนี้การขึ้นเป็นฮ่องเต้ของนาง ก็เหลือแค่ความชอบธรรมแล้วล่ะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเรื่องราวของศาสนาพุทธเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะถ้าหากอิงตามธรรมเนียมของขงจื้อ อู่เจ๋อเทียนจะไม่มีทางขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ได้แน่นอนครับ นางเลยหันมาพึ่งศาสนาพุทธแทน โดยการสั่งให้ขุนนางไปศึกษาตีความตำราของพุทธศาสนา ว่ามีบทความที่เกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดของกษัตริย์หญิงไหม จนสุดท้ายก็หากันจนเจอครับ แล้วก็ให้คนเอาบทความนี้ไปคัดไปตีพิมพ์ แจกจ่ายให้ขุนนางชาวบ้านได้อ่านกันจนทั่ว พอขุนนางชาวบ้านได้อ่าน ทีนี้ก็เริ่มอินเริ่มเชื่อสิครับ จนเริ่มมีขุนนางรวมกันมาขอร้องให้อู่เจ๋อเทียนนั้น ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ซึ่งแรกๆก็ตามธรรมเนียมละครับ ก็ต้องปฏิเสธไปก่อน จนครั้งที่ 4 ที่ขุนนางส่วนใหญ่รวมถึงลูกของนางด้วย รวมกันมาขอร้องให้เจ๊แกเนี่ยนะครับขึ้นเป็นจักรพรรดิ อู่เจ๋อเทียนจึงขึ้นมาเป็นฮ่องเต้หญิงคนแรกและคนเดียวของจีนในวัย 67 ปี ในช่วงนี้จะตรงกับช่วงปีคริสตศักราช 690 แล้วนางก็ได้ก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ของนางขึ้นมาเอง ที่ชื่อว่าราชวงศ์หวูเจา แต่ราชวงศ์ของเจ๊แกเนี่ยนะครับ ก็อยู่ได้ไม่นานครับ อยู่ได้เพียง 15 ปีเท่านั้นเอง และในประวัติศาสตร์จีน บางคนไม่นับด้วยซ้ำนะครับว่ามีราชวงศ์นี้อยู่ และในวัย 82 ปี ขณะที่วูเจ๋อเทียนล้มป่วยอยู่นั้น ก็ยังไม่สามารถหารัชทายาทที่จะมาสืบทอดอำนาจได้ จนสุดท้ายก็ถูกรัฐประหารไป แล้วกลับไปใช้เป็นราชวงศ์ถังแบบเดิม และวูเจ๋อเทียนก็ได้เสียชีวิตในวันที่ 16 ธันวาคม คริสตศักราช 705 ในวัย 82 ปี และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวของหญิงแกร่งจักรพรรดิหญิงองค์เดียวในประวัติศาสตร์จีนวูเจ๋อเทียน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดหรือว่าตกหล่นประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ